แม่ชื่อหยัง
แม่ชื่อออง
กุ้ง กุ้งบ่ กุ้ง โอ้ ชื่อม่วนเนาะ มาจากไทยนะ อันนี้ก็ผู้ไทยทางพุ้นนะ ผู้ไทยทางเรณู ทางนาแกนะ ธาตุพนมนะ เรณูเนาะ อันน่ะ มากลางคืนเข้ามาเนี่ย ไซสมบูรณ์ โอ้ย สิให้ ถนน ถนนจากท่าสีเข้ามามันบ่ดี รถขนแร่มันหลาย มีแต่ทางดิน ล้มหัวคิดหัวค่ำกลางคืนน่ะ มาฮอด 4 ทุ่ม ฮอดนี่นะ ให้แม่อยู่ดีมีแฮงเด้อ มายามใดก็ให้พ้อ ขอบเจอหลาย เดี๋ยว เขาบอกฮอดสามแยก มันสามแยกบ่เมื่อกี้นะ สามแยกบ่เมื่อกี้ บ่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ คุยกับหมู่ก่อน ขอบเจอหลาย
ความจริงถนนเส้นที่ยายบอกนั่นน่ะ จะไม่มีรถใหญ่มาวิ่งด้วยนะ รถบรรทุกมาวิ่งด้วย เป็นถนนสายเล็กนะครับ จะเป็นทางลัดนะครับ
เฮีย เมื่อกี้เป็นสามแยกเปล่า
ที่
ยายบอกว่าไปเส้นซ้ายมือจะใกล้กว่า
ชาวบ้านใช้ จะไม่ไปวิ่ง เขาจะไม่ไปวิ่งร่วมกับ
เส้น
รถบรรทุกขนแร่นะครับ เพราะว่า
อันนี้สามแยกป่ะเนี่ย
ขึ้นลงเนินนี่อันตราย เห็นยายบอกนะครับ
ไม่ มันสามแยกไหมเมื่อกี้
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็
แน่ใจนะ
ลองวิ่งตามพี่ไก่ดูนะครับ ถนนเส้นนั้นก็ โอ้โห ขึ้นลงเนินนี่รถบรรทุกเยอะครับ ลองดูข้างหน้าครับ ควรจะไปตามเส้นทางที่ท่านยายบอกนะครับ ที่ตรงสามแยกเล็กเมื่อกี้นะครับ มันจะเป็นทางลัด ลัดได้เยอะครับ โอเคครับ อีกอย่างที่คุณยายพูดก็คือ ชาวบ้านที่อยู่ที่นี่จะเข้าเวียงจันทน์จะใช้ถนนเส้นที่คุณยายแนะนำนะครับ เพราะว่าไปเจอสามแยกข้างหน้านั้นนะ รถบรรทุกขนแร่นะ ที่ขนออกมาจากล่องแจ้งนะครับ จะวิ่งเยอะมากครับ วิ่งเยอะแล้วก็ทางชัน อันตราย ลงตรงๆ แล้วขึ้นชันๆ อย่างเงี้ย เห็นยายบอกครับ ก็ลองวิ่งดูนะครับ เพราะว่ายังไม่เห็นของจริงก็ต้องไปดู โอเคครับ
เดี๋ยวขอดู เฮียไปข้างหน้าก่อน เอา เฮียไปข้างหน้าก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอดู Google Map แป๊บเดียว ก็จอดซ้อนกันไม่ได้ เมื่อกี้ถามครอบครัวนี้นะ ว่าตรงไปอีกหน่อยตามที่พี่ไก่พูด ก็ไปถึงสามแยก ให้เลี้ยวซ้ายนะ ก็เอาตังค์ให้น้องเขาไปโรงเรียนนะ สองคนเมื่อกี้ 100,000 10,000 นะ 10,000 100,000 สิ 100,000 <coughs> เขามีน้ำใจนะ น้ำใจจอดบอกนะ โอ้ ชนที่นี่นะ ใจดีนะ จิตใจดีนะ จิตใจดี พาลูกสาวสองคนไปสวนว่างั้น ไปไร่ไปสวนนั่นน่ะ <coughs> โอ้ ภูเขา ข้างล่างเป็นที่ลุ่ม ที่ราบลุ่ม เหมาะกับการตั้งเมืองประมาณนั้นนะ
ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์หรือกดยกนิ้วโป้ง กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆ ของท่านนะครับ และกดซับสไครบ์หรือติดตาม พร้อมกับกดสั่นกระดิ่ง เพื่อแจ้งให้ท่านทราบเมื่อวินดี้มีคลิปใหม่ ขอบคุณมากครับ